ก็คือ
แล้วไงถ้าเป็นใครล่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าประเทศไทยอ่ะถือว่าต้องมีข้อมูลด้วยไหมเพราะว่า มีอาวุธออกไม่ได้
ก็พูดเมื่อกี้ไม่ฟังอ่ะ ก็สอบสวนสิมันผ่านไปได้ยังไงผ่านการตรวจตาไปได้ยังไงละเว้นกันหรือเปล่า มันผ่านการตรวจเอ็กซเรย์หรือเปล่าโน่นกำลังสั่งไปสอบแล้ว ผิดก็คือผิด แล้วไง จะเอาไง ถ้าเป็นคนไทยก็ติดก็ดูอำนวยความสะดวกเรื่องของทนายเรื่องยุติธรรมก็ว่าไป เขาไม่ใช่ข้าราชการ วันนี้เขาเป็นบุคคลธรรมดา เข้าใจป่ะ ก็ต้องดูแลก็เวลาคนนั้นมันต้องดูเลยใครตำรวจไปดูเอากลับมาเท่าไหร่แล้วรู้ไหม นะ ทุกเรื่องอะตามทุกเรื่องอะไม่ใช่ไม่รู้ทำอยู่แต่ไม่ใช่ต้องมาโฆษณาชวนเชื่อทุกวันออกมาแล้วกำลังจะมากำลังแล้วก็เลยไม่ได้มาเพราะว่าบางโกมเสียหาย บางอย่างมันต้องพูดคุยกันบ้าง นะกฎหมายมันคือกฎหมายทุกประเทศทำได้หมดมันอยู่ที่ว่าคนไทยทุกคนต้องสำนึกตรงนี้ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเขาก็ช่วยเดี๋ยวก็ช่วย ถ้าสอนกันแบบนี้นะก็เป็นอยู่แบบนี้ ต้องสอนให้คนเคารพกฎหมายในประเทศของเราเคารพกฎหมายประเทศอื่นเขาด้วยนี่เคยตัวกันหรือเปล่า นะประเทศไทยทำอะไรก็ได้ต่างชาติทำได้ที่ไหนล่ะแล้วเดือดร้อนใครรัฐบาล ไม่ช่วยก็โดนว่าว่าไม่ดูแลคนไทย เอาไง นะเรื่องอะไรต่อ